ล็อตเนี้ยทางเราก็ตื่นตาตื่นใจมากว่ามันเป็นรุ่นใหม่ของเรา มันเป็น Classic Plus เนี่ย เฮ้ยมันเก็บงานดีมาทุกตัว สเปคที่เขาจัดเต็มมาอย่างหนึ่งเลยในคอ เกณฑ์ไม้ค่อนข้างจะละเอียด แล้วก็ค่อนข้างจะถี่ คือเลือกได้ค่อนข้างแบบคัดไม้มาแล้ว แล้วก็เรื่องของคอเนี่ย เวลาลู่ตรงนี้เนี่ยไม่มีสะดุดเลย มาลองที่ร้านได้เลย แล้วก็มาดูหลาย ๆ สี อยากให้มาดูเพราะว่าสีมันเยอะ แล้วมันก็เป็นกีตาร์ที่สวย มันเป็น single coil นะ แต่มันสามารถเล่น clean crunch แล้วก็ distant high gain คือเป็นกีตาร์ที่ค่อนข้างจะครบเครื่องในลักษณะที่เป็น Tele ที่ใครอยากได้ Tele ที่เล่นได้หลายๆ สวัสดีครับ ผมแนทครับ วันนี้ผมอยู่กับกีตาร์ Paul Ray รุ่น Classic Plus Roasted นะครับ ชื่อรุ่นว่า Classic Plus นะครับ Classic ก็มาความคลาสสิกรูปทรง Telecaster ที่เป็นแบบคลาสสิกเลย แล้วก็มัน plus อะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันทีหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อน ให้ดูคำว่าคลาสสิกของเขาก่อน อันนี้เป็นสีฟ้าแต่ว่าแบบมัน See thru นะ อันนี้คือเห็นลายไม้ด้วย ดูหน้าตาไปคร่าวๆเดี๋ยวผมพาไปดูสเปคกันทีละอย่างแล้วกัน ก็คือไปดูที่ body ก่อน ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ที่เราเห็นเป็น See thru เนี่ย อันนี้ก็คือ body เราเป็นไม้ poplar นะครับ ก็คือใส่สายจากข้างหลังเลย โอเค ลายไม้สวยงาม เพจยิงเลเซอร์ว่า Paul Ray โอเค สวยงามครับ อันนี้เก็บรายละเอียดดีมากเลย แล้วก็หย่องนี่จะเป็นหย่องของ Wilkinson รุ่น M Series ซึ่ง saddle เนี่ยก็คือทำระดับให้เป็นเฉียงๆ เพื่อที่เราจะได้ตั้ง intonation ได้ละเอียดขึ้นจาก saddle ที่เป็นแบบตรงของ Tele ปกติอย่างหลาย ๆ ท่านก็คือน่าจะเคยเห็นแล้วว่า Telecaster เนี่ยจะมี saddle ที่เป็นแบบปกติที่เป็นแบบตรงๆ ใช่ไหมครับ แต่นี้เราทำให้สะดวกมากขึ้นคือเป็นเฉียงอย่างนี้เฉียงนี้เพื่อที่จะได้ตั้ง intonation ได้ละเอียด ปิกอัพนี่ก็คือเป็นปิกอัพของทาง Paul Ray เองนะครับ ก็คือเป็น Paul Ray T ซึ่งเป็นใส่ในเฉพาะ Tele ของ Paul Ray เท่านั้น pickguard เป็นสี mint green ตัวนี้สวยงาม1 volume 1 tone selector 3ทาง selector นี่คือแน่นมาก เราได้อัปเกรดอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของคอที่เป็น Maple Roasted นั่นเอง โอเค ลายไม้ค่อนข้างซี่ไม้ค่อนข้างละเอียดนะ คือแบบถ้ามองใกล้ๆนี่เห็น frame เล็ก ๆ ด้วย โอเค อันนี้คือด้านของคอ อ่ะ ด้านของ fingerboard fingerboard ก็เป็น Maple Roasted เช่นกัน อยู่ใน radius ที่เป็น radius 16 แล้วก็มากับ fret nickel เป็นไซส์ medium งาน fret นี่คือเก็บขอบมาเรียบร้อยดีมาก nut เป็นกระดูก อีกอย่างหนึ่งเลย เฮ้ย string T 2อัน นี่ลูกบิดอย่างเท่ ล็อกสายได้ด้วย ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรา plus มันขึ้นมาจากรุ่นก่อนหน้านี้ พูดสเปคกันไปคร่าวๆแล้ว ส่วนเรื่องเสียงจะเป็นไง เดี๋ยวไปฟังกันครับ ครับหลังจากที่ฟังเสียงกันแล้วเป็นไงบ้างส่วนตัวผมนะพอลองแล้วรู้สึกว่าแบบมันก็ยังมีความเป็นเมเปิลใสๆเพราะๆอยู่แต่ว่ามันได้ย่าน เบสสวยๆย่าน mid low เท่ๆจากการผ่านกรรมวิธี roasted มาด้วยก็คือว่าเรียกได้ว่าเป็นกีตาร์ที่ให้เสียงที่ค่อนข้างจะครบครันเวลาเราเล่นในทั้งเสียง clean overdrive หรือเสียง dist อย่างเวลาเล่นเสียง clean เนี้ย นี่แบบ มันได้ย่านที่ลึกมากอันนี้ลอง drop D แล้วเล่นดูนี่สาย09นะยังได้ย่าน low ใหญ่ขนาดนี้คือแบบถ้าไปใส่เบอร์10นี่จะขนาดไหนก็คือแบบเฮ้ย clean ยังเป็นอย่างนี้เลย ใครที่กลัวว่าเฮ้ยเป็น maple roasted เนี่ยจะบางไหมอะไรเงี้ยเป็นไม้เมเปิลจะบางไหมอันนี้ไม่บางนะครับบอกเลยก็คืออยู่ในจุดที่พอดีไม่บางแล้วก็ไม่หนาอยู่ตรงกลางเวลาเล่น overdrive นะ มันได้ย่านที่เป็นแบบจิโก้อะตัว bridge เขาอะแต่ว่าเล่นกับ distortion นี่คืออีก feel เลย เนี่ยเวลาเราอุดสายนะ low สะใจแล้วก็ปิกอัพให้ความแรงที่จะเกิน medium output ขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่ใช่ high output ซึ่งณตรงนี้เรายังรักษาของ character ของ output ที่เป็นลักษณะแบบ Telecaster ไว้ เนี่ยมันยังได้ sound ที่เป็น Telecaster แล้วเราก็สามารถเล่นอะไรที่เป็นล็อกๆแบบเนี่ย drop สายได้ คือสบายเป็นกีตาร์ที่เรียกได้ว่ามันเป็น single coil นะแต่มันสามารถเล่น clean crunch แล้วก็ dist เป็น high gain คือเป็นกีตาร์ที่ค่อนข้างจะครบเครื่องในลักษณะที่เป็น Tele ที่ใครอยากได้ Tele ที่เล่นได้หลายๆแนวถามว่ากีตาร์ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างก็เหมาะกับคนที่แน่นอนเลยหนึ่งเลยคือคนที่ชอบ Telecaster ที่มีลักษณะที่เป็นความเป็นคลาสสิกในตัวอยู่แล้วก็อยากได้ Tele ที่เล่นเสียงได้เยอะๆซึ่งตัวนี้ทำเสียงได้หลายแนวแล้วก็เสียงค่อนข้างจะแน่นและมีความกระชับนะครับตัวนี้แล้วก็มันไม่ได้มาแค่สเปคที่จัดเต็มนะตัวนี้ยังมีถุงมาให้ด้วยแล้วก็สามารถเอาไปทำงานได้นะเป็นกีตาร์ที่ใช้ทำงานได้ด้วยโอเคครับแล้วก็อย่างหนึ่งเลยที่ผมเห็นนะสเปคที่เขาจัดเต็มมาอย่างหนึ่งเลยในคอมันลายมันไม้สวยเลยอย่างเมื่อกี้ตอนต้นคลิปเราถือตัวที่เป็นสีฟ้านะครับอันนี้ผมถือตัวสีขาวคือไม้ค่อนข้างจะแบบเกณฑ์ไม้ค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ ค่อนข้างจะถี่ คือเลือกได้ค่อนข้างแบบคัดไม้มาแล้ว แล้วก็เรื่องของคอเนี่ย เวลาลูดตรงนี้ไม่มีสะดุดเลย เพราะว่าก่อนที่เราจะรีวิวเนี่ย มันมีของเข้ามาหลายตัว เราก็ตัวผมเองก็ได้ดูกับเขาด้วยว่าเฮ้ยเขาเก็บงานเป็นยังไง เพราะว่าล็อตเนี้ยทางเราก็ตื่นตาตื่นใจมากว่ามันเป็นรุ่นใหม่ของเรา มันเป็น Classic Plus เนี่ย แล้วเป็น Roasted ด้วย มันยังไม่เคยมีในของเรา เราก็ดูว่าเป็นยังไง ทุกคนตื่นตาตื่นใจมากว่า เฮ้ยมันเก็บงานดีมาทุกตัว อันนี้ว่าจริงไม่จริงไหมก็มาดูที่ร้านดีกว่า จะได้รู้ว่าเฮ้ยงานมาดีจริงๆ กับราคาที่ไม่ถึงหมื่นเนี่ยมันได้ขนาดนี้เลยเหรอมันได้เสียงขนาดนี้ มาลองที่ร้านได้เลย แล้วก็มาดูหลายๆสี อยากให้มาดูเพราะว่าสีมันเยอะแล้วมันก็เป็นกีตาร์ที่สวยเก็บงานได้ดี แล้วก็สามารถทำให้ทุกคนเอาไปต่อยอดได้ว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็น beginner หรือว่าจะเป็นเอาไปทำงานอาชีพตัวนี้ก็คือเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่สนใจแล้วก็ดูในเพจแล้วชอบสีที่อยากจะไว้เป็นครอบครองแล้วก็คือสามารถสั่งซื้อจากเพจร้านได้เลย หรือว่าใครที่อยากจะมาลองของจริงก็เข้ามายังไงสำหรับผมกับ Paul Ray Classic Plus Roasted Telecaster วันนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันนะครับ สวัสดีครับ